สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มดิฉันนะคะ ก็จะมาทำการจัดการคุณภาพแบบไคเซนนะคะ โดยทะโดยการทำซองรีไซเคิลค่ะ เราไปดูวิธีขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
ที่มาของการจัดทำซองรีไซเคิลประหยัดได้อีก จากเมื่อก่อนเวลาที่จะมีการเปลี่ยนแปลงห้องเรียนในแต่ละภาคเรียน จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในการจัดทำ ซึ่งค่าใช้จ่ายนี้มาจากการปริ้นเอกสาร ตารางเรียน และในแต่ละครั้งจะมีค่าใช้จ่ายจากตรงนี้จำนวนมาก ทำให้ผู้จัดทำมองเห็นว่า ถ้าเราจัดทำสิ่งนี้ขึ้นมา จะมีประโยชน์ต่อการจัดเก็บเอกสารและเกิดการประหยัดขึ้น วิธีการใช้งาน อย่างแรก เราทำการปริ้นเอกสารที่ต้องการใส่ลงไปในซองรีไซเคิลที่เราจัดทำขึ้น หลังจากนั้นนำเอกสารที่เรานำมาใส่ลงในซองที่เราจัดทำขึ้นมา ซึ่งครั้งนี้มีประโยชน์ง่ายต่อการปรับเปลี่ยนและประหยัดค่าใช้จ่ายต้นทุนในแต่ละภาคเรียนไปถึง ยี่สิบ บาท ทำให้ผู้จัดทำคิดว่าสิ่งนี้เป็นการจัดการคุณภาพที่มีประโยชน์ต่อทุกๆองค์กรที่ต้องการจัดทำ